안녕하세요 พบกับ channel เซนทิโอเคเกนทวนนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมกดตามจังหวะเพลงนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย เดี๋ยวจะหาเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ เราก็นะ ใครที่ดูคลิปนี้ก็ช่วยหาเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ให้หน่อยนะ นั้นไม่พูดแล้วล่ะ ไปฟังกันเลย
มาแล้วลูกชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ใช่ไหม พร้อมหรือยังวัยรุ่นโกโกวา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา ลูกน้อยร้องว้าว ลูกสาวร้องเย ชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พอไปเอามาจากที่ไหน ลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัย คือพอไม่ได้ไปเอามาจากที่วัดหรือว่าที่อื่นที่ไกล แต่พอไปซื้อมาจากโลตัสนั่นไง ใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่เชย
นี่คุณพ่อไปเอามาจากวัดแน่ๆเลย
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิซึนี่ดา ชุดโกโกวา โกโกวา โกโกวา ชุดโกโกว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 า โกโกวาคิมิซึนี่ดา ยกโทษให้พ่อได้ไหมลูก เดี๋ยวพ่อจะซื้อชุดโกโกวาโกซึคิมิซึนิดาให้นะลูกนะ
ได้ค่ะ แต่คุณพ่อต้องซื้อชุดโกโกวาโกซึคิมิสึนิดาให้หนูนะคะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
เดี๋ยวเขาก็ออก
โกโกวาคิมิซึนี่ดา
แม่เปิดดูข่าว เปิดห้อง9อยู่ข่าวออก
แล้วร้องว่าติ้ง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 
ใครอะ พง ทำไมหนูรู้ดูแม่ทำไมหนูรู้กูมีพุงอยู่ตรงเนี้ย
ถ้าเพลงโกโกวาอยู่ในสถานการณ์ต่างๆ สั่งข้าว
ให้อภัยพ่อก็ได้ค่ะ แต่คุณพ่อต้องซื้อซุปปลาร้าให้หนูนะคะ
มาแล้วป้าจ๋าสุ ปลาที่ผมอยากได้ขนาด
ถ้าเพลงโกโกวาอยู่ในสถานการณ์ต่างๆ สั่งข้าว
ให้อภัยพ่อก็ได้ค่ะ แต่คุณพ่อต้องซื้อซุปปลาร้าให้หนูนะคะ
มาแล้วป้าจ๋าซุปปลาร้าที่ผมอยากได้คะน้าป้าไม่ต้องใส่ต้มกับไฟแล้วก็ไม่ต้องใส่จาน มาแล้วป้าจ๋าซุปปลาร้าที่ผมอยากได้คะน้าป้าไม่ต้องใส่ต้มกับไฟแล้วก็ไม่ต้องใส่จาน
โอ๊ยสั่งอะไรเนี่ยปลาร้าอะไรวะคะน้าอะไรวะ เอ้าเอาอะไรอ่ะ
ไหว้แม่
โอ้ว่าแม่จ๋าลูกชอบคิดถึงค่าน้ำนมเลือดแม่ในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน โอ้ว่าแม่จ๋าลูกชอบคิดถึงค่าน้ำนมเลือดแม่ในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน แม่ร้องทำไม
เอาเพลงออกจากหัวกู
ลูกเสือ
ไม่จับมือขวา ยื่นซ้ายมาจับมือกันมัน มือขวาใช้เข้าหลบการยื่นซ้ายออกว่าพันจับมือจับมือ
ไม่จับมือขวายื่นสายมาจับมือกันมัน มือขวาใช้หลบกันยื่นสายมาพันจับมือจับมือ
ประกวดร้องเพลง
มาแล้วไก่จ๋าได้ยินไหม ว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้แต่ก็คล้ายชายเจ้าน้ำตา มาแล้วไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใครมันเหมือนเสียงคนร้องไห้แต่ก็คล้ายชายเจ้าน้ำตา
วันไหว้ครู
ครูบาอาจารย์ที่ประทานความรู้มาให้ อบรมสั่งสอนจิตใจให้หนูรู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะเข้านอนก็สวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้อยู่ลมเย็น
ตอนเรียนไม่ดู มาแบกครูทำไมกันนี่อย่าหวังจะได้เกรด4เพราะตอนนี้เองได้เกรด0
ขอเกรด4
ไม่ได้ไปไม่ต้องไปไป
วันเกิด
หนูให้อภัยก็ได้ค่ะ แต่คุณพ่อคุณแม่ต้อง Happy Birthday to you ให้หนูนะคะ
สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Happy Birthday to you สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Happy Birthday to you เอาลูกเป่า
ข่าวด่วน
จะทำตามสัญญาขอเวลาอีกแค่ไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามอีกไม่นานจะคืนกลับมา แป๊บเดียวรอนะ รอไม่ได้อะแป๊บเดียว
วันลอยกระทง
วันเพ็ญเดือน12น้ำขนองอยู่เต็มตลิ่งเราทั้งหลายทั้งชายทั้งหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง วันเพ็ญเดือน12น้ำขนองอยู่เต็มตลิ่งเราทั้งหลายทั้งชายทั้งหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
หาหมอ
มาแล้วหมอจ๋า ที่ผมมาหาเพราะผมมีใคร เจ็บคอแล้วก็มีไอผมเป็นอะไรหรือผมเป็นบ้า
ที่คุณมาหาหมอเพราะว่าคุณติดสุราใช่ไหมใส่โซดาซีมาลงไปกินทุกวันไงช่วยเลิกสุรา
ที่ผมมาหาไม่ได้มาให้หมอนั้นช่วย อยากพาหมอไปกินด้วยเพราะผมนั้นไม่มีคนหาหานไปเลยไปหมอ
ไปดิ
ไป โอ้ยซีมามันกินไม่ได้เลยเพื่อน
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดหัวใจให้ผมได้ไหม
แล้วไปฟังเพลงโกโกวา
ช่องต้องแต่งแฟมิลี่ด้วยเด้อ
และอย่าลืมช่องเดอะสกา
บอกให้ผมให้ถึง15 ล้าน
เย้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะ บาย